สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนโซโล่กลางนะครับ เพลงแค่นั้นนะครับ ของพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายกีตาร์ให้ตรงนะครับ เพลงนี้ตั้งมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ตั้งสายตรงแล้วมาดูกันเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สายสามนะครับ ช่องที่สอง แล้วก็ช่องสี่ ดีสองทีนะครับ ช่องสี่ แล้วก็กลับไปช่องสอง กลับมาสี่ กลับไปช่องสองดีดสองที นะครับ จะเล่นสลับกันระหว่างช่องที่สองกับสี่นะครับ อีกครั้งนะครับ ทวนนะครับ แล้วก็ดีดสองที นะครับ ตามทันนะครับ เล่นจริง นะครับ ตอนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปลงมาที่สายสองนะครับ ช่องที่สอง แล้วก็สายสองช่องสาม กลับมาช่องสองครับ แล้วก็กลับมาสาม นะครับ อีกครั้ง นะครับ ต่อไป อยู่ที่สายสองอยู่นะครับ ต่อไปสายสองช่องที่ห้า แล้วก็ช่องที่เจ็ด อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ ลองรวมกันดูนะครับ ในท่อนเมื่อกี้นะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ พอรวมกันกับท่อนแรกนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ท่อนแรกแล้วก็ท่อนที่สอง อ่านะครับ ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายสองช่องที่ห้า แล้วก็สายสองช่องที่สอง แล้วก็สายสามช่องที่สอง แล้วก็สายสามช่องที่สี่ แล้วก็สายสองช่องสอง อ่าอีกครั้งนะครับ นะครับท่อนเมื่อกี้อ่า ลองรวมกันมาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่านะครับ ตามทันนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นการเล่นย้ำโน้ตนะครับ เอ่อ เริ่มที่สายสามช่องที่สอง แล้วก็สายสามช่องสี่ นะครับจะเล่นสลับกันสองโน้ตนี้นะครับช่องสองกับสี่นี้นะครับสายสามแต่ว่ามันจะ มันจะเป็นการย้ำโน้ตนะครับอีกครั้ง ขั้นแรกดีดสองมาสี่ก่อนนะครับทีละโน้ต ต่อไปจะเป็นแบบนี้ สายสามช่องสอง แล้วก็สาย สามช่องสี่ดีดสองที นะครับ กลับไปเล่นแบบนี้อยู่สามรอบนะครับสามเที่ยว มันก็จะเป็น นะครับสามอ่าสายสามช่องสองมาสี่นะครับ เล่นอยู่สาม สามเที่ยว สายสี่นี้เราดีดสอง สองทีนะครับ อ่า อันนี้นับนับเป็นหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้เล่น จะเป็นจังหวะต่อกันนะครับเป็นการย้ำโน้ตสามรอบ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ รอบ รอบที่สี่นะครับรอบสุดท้าย มันจะเล่น สายสามนะครับช่องที่สอง แล้วก็มาสี่ นะครับรอบที่สี่นี่จะ สายช่องที่สี่จะดีดครั้งเดียวนะครับดีด ช่องสองกับสี่ที่ช่องละครั้งนะครับรอบเฉพาะรอบที่สี่นะครับ เข้าใจนะครับ รวมกันดู มันก็จะเล่นอยู่สองช่องนี้แหละครับไม่ไปไหนนะครับแค่เป็นย้ำโน้ตเฉยๆ นะครับ รอบสุดท้ายดีด ช่องละโน้ต นะครับจบที่ช่องสี่นะครับ อ่าตามทันนะครับเข้าใจนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแค่ย้ำโน้ต อ่า ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายสองช่องที่สอง แล้วก็ ช่องที่ห้านะครับสายสอง แล้วก็ช่องที่เจ็ด นะครับอีกครั้ง นะครับ ต่อไปเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเล่นอยู่สี่รอบเหมือนกันนะครับ จะเป็นการเล่นโน้ตแบบโน้ตหยุดนะครับสายสองช่องที่เจ็ด นะครับ ดีดโน้ตแรกจะเป็นโน้ตยาวนะครับโน้ตที่สองจะเป็นสั้นมันจะได้เสียงแบบนี้ สั้นนี่คือเรายกยกมือซ้ายนะครับขึ้นนิดหนึ่งเสียงมันก็จะเป็นสั้นแบบนี้ นะครับ ครั้งแรกเป็นยาวครั้งสองเป็นสั้นก็จะเป็น นะครับเล่นแบบนี้อยู่สี่ สี่เที่ยวเหมือนกันครับ หนึ่ง นะครับสี่เที่ยว หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ท่อนต่อไปเลยนะครับ ท่อนต่อไปสายสองช่องสิบ ดีสองที แล้วก็สายสองช่องเก้า นะครับ ก็จะเป็น ครับ ต่อไปจะเล่นแบบนี้ นะครับจะเล่นย้ำโน้ตเหมือนเดิมนะครับ ระหว่าง ช่องที่สิบกับเก้านะครับสองโน้ตนี้นะครับ เล่นกลับไปกลับมานะครับสายสองนะครับ สายสองช่องสิบ แล้วก็สายสองช่องเก้า อันนี้นับเป็นหนึ่งรอบนะครับแล้วก็กลับมาสิบ ก็จะเป็น เล่นเล่นไปห้า ห้าเที่ยวนะครับก็จะเป็น นะครับ อีกครั้ง แล้วก็เล่นย้ำโน้ตห้าเที่ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบที่ ช่องที่ สิบนะครับสายสองดีสองที่ พอเล่นจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็ ตรงนี้ไม่ไม่ต้อง fix ก็ได้นะครับ ไปไปตามในเพลงเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างอธิบายยากนะครับ อันนี้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับ ให้เห็นว่ากี่รอบกี่รอบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ อาจจะ คนที่แกะยากนะครับ ก็ อยากให้เล่นเล่นง่ายนะครับ ผมจะเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ อ่านะครับ ก็เป็นอันจบท่อนโซโล่นะครับ ท่อนนี้เป็นท่อนกลางนะครับ จริงๆมันเป็นเสียงออร์แกนนะครับ แต่ว่าเราใช้กีตาร์แกะมา เล่นก็เพราะเพราะอีกแบบนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ